ครับผมนี่นะครับ วันนี้ ก็ FC ก็มาเยี่ยมมายามสำหรับพี่เขา เจอกันอยู่วันนั้นก็ กินอ่อมหนู <laughs> ด้วยกันชวนกินด้วยกัน
ออมหนูแล้วก็ ส้มตำ
มีอะไรฝากพี่เปิดร้านอะไรอะไรนะ
อะไรแล้วตัดอ้อย
อะไรรถตัดอ้อยเนาะ
ครับผม
ของพี่เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นช่าง
เป็นช่างเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็มากับลูกน้องของแกนะครับเนี่ย
ครับ
นั่งกินข้าวก็ซื้อ มาเยี่ยมมาเยียนผมมา เล่นกับผมที่บ้านก็ พาซื้อส้มตำมากินที่บ้านผม ชวนผมกินด้วยนะครับ <laughs> ส้มตำปิ้งไก่
สวัสดีครับไอ้
ปิ้งอ้าวโอเค ข้าเฮ็ดอันนี้อยู่ครับ ข้าเฮ็ดอันนี้อยู่
FC แต่น้อย
ขี่รถเล่นมานะเลยมาว่าจะมาหาไอ้ซื่อๆนะ
เตี้ยเตี้ย
ครับ
กินข้าวอยี่หน้าไปละกินว่าเขา
กินแล้วครับกินแล้วครับ
มากินข้าวน้ำกัน
ครับครับครับผม
ว่าเป็นหยังครับ
ครับท่านละ
เดี๋ยวฝากช่องจะโดนป่ะนะ
บอเป็นหยังครับฝากเลยครับพี่ฝากเลย
มันบ่ ฝากช่องไอ้ บ่าวปากแฟนเพจ Channel
บอ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
ครับผม
กำลังหัดทำเด็กทำใหม่
ครับผม
ฝากให้กำลังใจกันหน่อย
ครับ
นะครับ
ครับผมครับผม
FC ตัวจริง
ครับผม <laughs> ขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ วันนี้ที่มาเลี้ยงปิ้งไก่ส้มตำนะครับ ขอบคุณมากครับ
เอา นั่งกินเลยครับนะอัน
ครับผมขอบคุณ
มาพ่อ
ครับครับ
มากินพ่อเป็นพิธี <laughs> มันสิหลุดใส่หัวมันเนี่ย
อ๋อบ่มีหยังมันดังดูแล้ว
นี่เนี่ย
เราไม่เอาขากล้องก็มีนี่หวะ
ไปไปกับมา
เอามาอยู่ ขากล้องก็มีอยู่เดี๋ยวขากล้องกัน จับไว้ให้หน่อยเดี๋ยว ไปเอาขากล้องกัน
อันนี้เด็ดเนาะ
เด็ดดิ
ใช่ไหม
อร่อยเลย
มะม่วง
คือที่เจ้าของร้านมาถามหาผมหมด
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
แม่น
เขาไม่รู้
เขามองอยู่ว่ารถ
พ่อจัก
<laughs> ใคร
เออมาได้บอกเพิ่นฟังอะเนาะ
ครับ
มาซื้อมา สวนอาหารกินเขาเจ้าจักผมจ้ะ
อ๋อ
เขาน่าจะมีสงสัยอยู่แหละรถน่าจะคุ้น
อืมเขามองอยู่ว่ารถใคร
เพราะผมบอกเพิ่นอยู่ว่ารถคันนี้ เป็นของผม
อืม
ผมเห็นรถคันนี้มาน่ะ เห็นรถคันนี้มาซื้อแสดงว่าแม่น ผมบอกอยู่
ครับ
บอกเพิ่นฟังอยู่บอกเจ้าของร้านฟังอยู่
อร่อยร้านเนี่ย
ผมจับเยอะ
มาได้ละมา
ต้อง
ต้องแจ่มปะ เออซื้อมาครั้งแรกมันจะไม่แจ่มเลย
ไม่ได้ตั้งเลย
ไม่ได้ตั้งอะไร เราไม่เป็นอะ
ผมเพิ่งนั่งตั้งให้เมื่อกี้
ซื้อมาเป็นปีแล้วยังไม่ได้ทำอะไร
อื้อหือ
แสงได้แสงได้ แสงได้
เป็นปลา ข้าวสีเขียวดีนะ
อืม
ได้สีขาวด้วย
ฟิลได้เลยนะเนี่ย ฟิลได้ มุมก็ได้โอ้โหได้ทุกอย่างเลย
สุดยอด
น่าจะตั้งตั้งนานแล้วนะสิ
ใช่ อาจจะให้ไอ้แบงค์ยืนถือเหมือนเดิม
อืม
มากไปไง นั่งกินน้ำกันนะ
ต้องจะไปเขาเนี่ย
เอาไปปะ
เอาอยู่หันไปข้าง
เอาเลยปะ
อืม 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 ข้าวเหนียวอ่ะ
เขากินน้ำแน่ เดี๋ยวไปหาในไอ้ในอัน นั่งทาแบบแล้วนั่งทุกมือแบบ <laughs> นั่งตรงเนี้ย ได้แซ่บปะ
เอาเลยพี่
ก็มองสุดยอดเลย
ขาแข้งแข้งอะไรนะหน้าแข้ง
ชิ้นนี้ใช่ไหมชิ้นเนี้ย
ยกอาหารขึ้นด้วยในภาพนิ่งจะได้ไปนั่งกันหน่อย อร่อยกันทั้งนั้น
<laughs>
โอเค
ดูปกดูปก
ภาพนิ่งจะได้ลงอะไรจะมีชุดนี้
ไก่ย่างกาฬสินธุ์อร่อยอ่ะ
หยิบเลย
จะซื้อนั่นมาป่ะคาราบาว
ไม่ได้เปิด
เรียน เรียนก็ไม่มีหรอกที่ร้าน เขาคว่ำ
มีวัยรุ่นมาไม่ใช่เหรอไม่เคย
อืม
มีวัยรุ่นมาไม่ใช่เหรอ
อืมไปแล้ว
มาถามทาง
เอา
ทำทางเข้าไป
มาถามทาง
ถามว่าอะไร ไม่แขกมันจะแวะมาดูเฉย
เออ
เขิน
อืม
จะแวะมาหา
มาถามทางกันเลยมั้ง
มาถามทางแล้วก็ไป
มาถามทาง
ก่อนจะมาถามก็วนรอบๆนึงแล้วก็มาถาม
เห็นนายอันไหมครับเนี่ย
อืม
แต่ว่าจะตอบนี่ว่าถนนนี้ ไม่เห็นไปไหนมันอยู่นี่ตั้งนานยังไม่เห็นไปไหนจะบอกว่านะ
อืม
โดน
โดน
นี่ก็ ทำยัง
ทำเลย
เยอะๆนะอร่อย
อืม ตีนไก่
กินเจ้ากินให้หลาย
กินมาค่อย
อ๋อ ก็ยับเจ้ายับอร่อยกินเยอะๆ
ไม่กินปลา แม็กกินปลาเยอะมั้ย ตอน
แถวทางนั้นกับเคยไปเที่ยวอยู่แถวทางชุมแพไปแถวภูผาม่านผมก็เคยไปอยู่
อืม อืม
นั่นน่ะมองนั่นน่ะผมไปถ่ายคลิป
เห็นวะ
<laughs> นั่น
อืมไปโดนยังน่ะ
ไป ว่าผมไปมาหลายทางชุมแพ
เห็นปะ
ถ่ายคลิปอยู่ขอนแก่นก็ไปมาว่าละห่างเส้นทันผมก็ไปแถวบ้านพี่
อืม
ภูผาม่านผมไปโดนแล้ว
ครับ
หลายมือเลย
ไปกับผู้ใดอ่ะ
ไปครับเป็นพี่ต้อมครับ
อ๋อก็ไปต้อม
ครับ ต้อมภาพเลย แต่ว่ามันนั่นคล้ายๆอยู่ดอก ไป ภูเขา <laughs> ขี่รถขึ้นไปก็ <laughs> เจ้าแก่หินครับ หมองเขาเจ้าละหมองเขาเจ้าระเบิดหินนะ
อ๋อ
<laughs> แม่นภูผาม่าน
โอ้มัน
น้องพี่บ่เคยไปวะ
เคยไปครับ
อ๋อ
แต่เมื่อก่อนมันบ่มีสถานที่ท่องเที่ยวเท่าไหร่
อ๋อครับอืม
ส่วนมากผมจะอยู่ไอ้ ภาคกลาง
อืม
ภาคกลาง
อืม
เต็มไว้นะกล้อง ชาร์จแป๊บเดียวเต็มแล้วแบตเตอรี่อ่ะ
บ่โดนบ่ผมชาร์จวันเต็มเนี่ยแต่ว่าผมชาร์จเท่าเดียวนึง
บอก
ครับแม่นผมชาร์จแบบ มันก็พอเล่นได้อ่ะพอถ่ายได้
อืมอืม
สัก10 นาทีสัก11 12 นาทีครับแต่ชาร์จเต็มมันก็เป็นชั่วโมงนึง
เดี๋ยวจับไว้ แต่เนื้อได้ต่อยเนี่ย เออ FC ทั้งนั้นเลย
เอามันขี่ผู้นี่ขี่รถนี่มาบ่
อืม
เดี๋ยวคนนี้ ขั้น
ผมนั่งรถนี้มากเลย
ติดรถมาไม่ได้
อืม
ใช่
คนมันหลาย
ครับผมนะ
เดี๋ยวคนหลายอย่าเพิ่งเข้ามากันมาสั่น
เออ
คนหลายอย่าเพิ่งเข้ามา
โทรบอกกันละ
เดี๋ยวรอให้เพื่อนไปก่อนมาสั่น
เออเอาจักหน่อย <laughs> เลยว่าก็ว่ามันได้
แต่ที่จริงแล้วไม่ได้โทรเลย
บ่
มายกเฉยๆแก้เขิน
เออ
ยกเลย
อืม
เออ
โทรศัพท์ เหมือนจะโทรแต่ไม่โทร
เออ
มันก็
ทำอ่างเนาะก็โยกขึ้นเพื่อ ถ้าผู้เบิ่งก็พี่ก็จะว่าเออมาธุระ เราก็กลับ <laughs>
เจอตัวจริงแล้วเงี้ยเหรอ บ้านหลังนี้แหละวางระเบิด
แตกเยอะ
อืม
แซ่บบ่โอ้แซ่บบ่
ผู้ใดขโมยกางเกงเจ้าไปน่ะ
ยอดเลย
ผู้ใดขโมยกางเกงเจ้าไปอ่ะ
นะครับ ครับผมบ่ฮู้เอิ้นครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกผมก็บ่ได้ใส่ดอก
ฮะ อืม
ให้เขาไปด้วย
ก็บ่ได้ไปต่อยมวยแล้วเนาะ
ครับ
เอาเกงกำลังเกงมวย
เออกำลังจะต่อยมวยพอดีเลย
เอาหนมไปด้วยนะ
อ่า
ดื้อนะ
อืม
ก็ ยกเลิกไปแล้วไงของใครน่ะ ยกเลิกต่อยมวยแล้วก็จะเป็นกินแล้ว
เออแม่น
กินวันที่เท่าไหร่อ่ะ
23ครับ
23อยู่หม่องไหน
แข่งกับใครนะ
อุดรนะพี่
ไอ้สถานห้างวะ
กับประธานห้างเตี่ย
แม่นครับ
แข่งกับประธานห้างเลยนะ ประธานห้างเป็นที่จังหวัดหยังฮะ
ไม่รู้วัดที่
นครพนมครับ
มันไปแข่งกับวัดที่
นครพนมครับ แถวนครพนม
นครพนมนะ
เดี๋ยว ด้านห้างนี่อยู่ไสอยู่บ้านแพงบ่
แม่น แถวบ้านแพงครับ
เออแถวบ้านแพงว่ามันบ่นะแถววัดคนบ้านแพง แล้วไอ้ทิศมันอยู่ไส
คิด
เฮ้ย